กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะ แนวทาง รัฐบาลลาวพัฒนานะคะ พี่น้องจ๋าของวันที่ 15 นะคะ เดือน 11 ปี 64 นะคะ พี่น้องเหนื่อยนะคะทำงานเดี๋ยว ก็นี่เปิดพัดลมแป๊บหนึ่งนะคะ ว่าจะไม่ลงนะคะวันนี้แต่ว่า อยากให้ พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เนาะได้แนวทางไปนะคะ เพราะว่า สาวโซ่เอาลงในกลุ่มนะคะ พี่น้อง เอาลงในกลุ่มไลน์นะคะ ในกลุ่มไลน์ก็พ่อแม่พี่น้อง FC ก็แตก บนล่างเนาะ2ตัวบนล่างนะคะ วันนี้ก็เลยจะเอามาให้ในหน้าช่องบ้างเนาะพี่น้องเนาะ น้องสาวโซ่ก็ไม่ได้ให้นานแล้วนะคะ ว่าจะสรุปก็ไม่ได้เอามาด้วยนะคะ อยู่ที่ร้านนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องเงือดไหล <coughs> อยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้แนวทางไปเนาะ แต่เข้าทุกงวดนะคะ ถ้าใคร จะบอกว่าไปย้อนดูคลิปนะคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะน้องสาวโซ่ลงให้ในกลุ่มไลน์เนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะของ วันที่ 15 เดือน 11 นะคะ ปี 64 นะคะ แนวทางลาวพัฒนานะคะเนาะ แอดมินก็ให้ไปนะคะ ให้ดูตัว3ตัวกันก่อนนะคะ3ตัวนะคะ ก็จะมี746นะคะ517 401 974นะคะเนาะ แยกเป็น2ตัวบนล่างได้นะคะ พี่น้องแต่สาวโซ่ก็แยกให้แล้วเนาะ ส่วนชุดกันนะคะ เดี๋ยว จะยกให้ดูตอนท้ายจะให้ดูทุกตัวนะคะ ชุดกันก็จะมี 74 นะคะ 7 74 45 09 15 91 10 นะคะเนาะ มาดูชุดเด่นของเรานะคะ ชุดเด่นก็จะมี 76 75 10 นะคะ 41 05 64 นะคะ 61 71 นะคะเนาะ นี่นะคะ น้องสาวโซ่ให้ดูทุกตัวเลยนะคะเนาะ เห็นชัดกันเนาะพี่น้องจ๋า ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไหมพี่น้อง น่าจะเห็นชัดตัวใหญ่เนาะ ใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ ตัวที่แอดมินติ๊กว่าชอบก็บางทีก็มาเป๊ะๆนะคะ บางทีก็ตัวที่เราไม่ได้ติ๊กก็เข้ามานะคะเนาะพี่น้องเนาะ โปรดใช้สติในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็เป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า